เพนเขต
ครับ
1 รูปที่
FC ก็อนุโมทนาสาธุบุญนะครับด้วย
4 พระอธิการรัศมีสุมิโต
FC ครับผมเพราะว่าซองจัดมา
วัดโพทุมพัฒนาราม
23 ซองครับ FC ครับผม
ขอ
นะครับเนาะบ่ทันได้พอครับ FC ผม
เรียนเชิญและขอกราบนิมนต์ทั้ง 4 รูปครับ ครับนั่งพนมมือครับ
อนุโมทนาสาธุบุญไปมาพร้อมกันครับ FC ครับผม สำหรับ FC ที่ ได้ทำเป็นการให้ ทางทีมงานของพ่อไสวพารวยผู้เฒ่าพารวยเป็นสะพานบุญให้นะครับนะ
อนิจจาวัต
ก็
สังขารา อุปาทวายธัมมิโน
อนุโมทนาสาธุบุญไปพร้อมกันครับ FC ครับผม
อุปัชชิตวานิโรชันติเตสังอุปัสสโมสุโข
สาธุสาธุสาธุครับ
ครับเรียนเชิญชุดที่ 1กลับประจำอย่างที่นั่งนะครับ ตำบลเพนเขต 2รูปที่ 3 พระครูปริยัติปทุมากรเจ้าคณะตำบลสุมเส้าเขต 1และรูปที่ 4 พระครูปริยัติรัตนคุณาทานเจ้าคณะตำบลสุมเส้าเขต 2
โวปัสสโมสุโข
ตำบลเพนอำเภอเพนจังหวัดอุดรธานีเป็นบุตรของนายพันและนางผายเพนสวัสดิ์ มีพี่น้องร่วมบิดามารดาจำนวน 8 คนคือ 1. นางเครือวันวรรณอุดมเสียชีวิตแล้ว 2. นายเจริญเพนสวัสดิ์เสียชีวิตแล้ว 3. นายวิรัตเพนสวัสดิ์เสียชีวิตแล้ว 4. นางสมบัติสิริยังมีชีวิตอยู่ 5. นายสงัดเพนสวัสดิ์ยังมีชีวิตอยู่ 6. พระเสงี่ยมวิสาโท มรณภาพ 7. นางระเบียบเพนสวัสดิ์ยังมีชีวิตอยู่ 8. นายอรุณเพนสวัสดิ์ยังมีชีวิตอยู่ ด้านการศึกษาพระเสงี่ยมวิสาโลเข้ารับการศึกษาระดับประถมศึกษาที่โรงเรียนอนุบาลเพนประชานุกูล จนสำเร็จการศึกษาระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 จากนั้นเข้ารับการศึกษาที่โรงเรียนประชาสงเคราะห์ 7 และออกมาประกอบอาชีพส่วนตัว ด้านชีวิตสมรส พระเสงี่ยมวิสาโลหรืออดีตนายเสงี่ยมเพ็ญสวัสดิ์ได้สมรสกับนางเทวีนันทนนสาสตรีชาวตำบลบ้านธาตุอำเภอเพนมีบุตรร่วมกัน1คนคือนายเสรีเพ็ญสวัสดิ์ปัจจุบันประกอบอาชีพส่วนตัว ชีวิตครอบครัวของนายเสงี่ยมเพ็ญสวัสดิ์ในขณะครองเพศฆราวาสได้ประกอบอาชีพค้าขายหาเงินดูแลครอบครัวดำเนินชีวิตมีความสุขตามอัตภาพ ต่อมาเมื่อวันที่ 23 เมษายน 2556 นายเสงี่ยมเพ็ญสวัสดิ์คิดปลงตกในวัฏสงสาร ประกอบกับปัญหาสุขภาพและความไม่เที่ยงแท้ของชีวิต จึงได้ตัดสินใจอุปสมบทเป็นพระภิกษุในพระพุทธศาสนา เข้าสู่ร่มผ้ากาสาวพัสตร์โดยอุปสมบทที่วัดหลวงเพ็ญ ตำบลเพ็ญ อำเภอเพ็ญ จังหวัดอุดรธานี มีพระครูโอภาสรัตนคุณ เจ้าคณะอำเภอเพ็ญเป็นพระอุปัชฌาย์ พระครูวิบูลย์ธรรมสถิตเป็นพระกรรมวาจาจารย์ และพระครูธีระธรรมาภิมลเป็นพระอนุสาวนาจารย์ จำพรรษาณวัดบวรนิเวศ บ้านดอนสวรรค์ ตำบลเพ็ญ เป็นเวลา2 พรรษา ปีพุทธศักราช 2558 ย้ายมาสังกัดวัดบ้านใหม่ หมู่ที่ 2 ตำบลเพ็ญ อำเภอเพ็ญ จังหวัดอุดรธานี จนถึงปัจจุบัน ด้านอุปนิสัย พระเสงี่ยมเป็นผู้มีอัธยาศัยดี มีเมตตา วางตนเหมาะสมแก่สมณสารูป มีความรับผิดชอบสูง เป็นที่เคารพนับถือของชาวบ้านใหม่เสมอมา ด้านความเจริญทางธรรม ปี 2557 สอบได้นักธรรมชั้นตรี ปี 2559 สอบได้นักธรรมชั้นโท ปี 2562 ได้รับแต่งตั้งเป็นเจ้าวาดวัดบ้านใหม่ ช่วงที่ครองสมณเพศได้ศึกษาต่อที่โรงเรียนพระธาตุวิทยาตำบลหนองกอมเกาะ อำเภอเมืองจังหวัดหนองคาย จนสำเร็จการศึกษาระดับมัธยมศึกษาตอนต้น ช่วงสุดท้ายของชีวิต พระเสงี่ยมวิสาโทมีโรคประจำตัวคือโรคเบาหวานและความดัน รับประทานยาตามคำสั่งแพทย์มาโดยตลอด กระทั่งวันเสาร์ที่ 23 สิงหาคม 2568 เป็นวันพระ วันธรรมสวนะแรม 14 ค่ำเดือน 9 เป็นประเพณีบุญข้าวประดับดินของชาวอีสาน พระเสงี่ยมได้ปฏิบัติศาสนกิจเป็นปกติ กระทั่งช่วงสายก่อนทำสังฆกรรมสวดปาติโมกข์ที่อุโบสถ พระเสงี่ยมมีอาการหน้ามืด มัคคนายกจึงได้นำพระเสงี่ยมส่งเพื่อรับการรักษาที่โรงพยาบาลเพน แต่ระหว่างทางพระเสงี่ยมได้ถึงแก่มรณภาพด้วยการสงบเมื่อเวลา 12:28 นาทีสิริอายุได้ 65 ปี 11 เดือน 7 วัน ครองสมณเพศได้ 11 พรรษา ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพ พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่าเรามีความแก่เป็นธรรมดา เราจะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้ มีความเจ็บไข้เป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้ มีความตายเป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้ การมรณภาพของพระเสงี่ยมวิสาโท เป็นไปตามกฎของไตรลักษณ์ คือความไม่เที่ยง เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป ไม่มีผู้ใดหนีความตายไปได้แม้แต่คนเดียว สิ่งที่ยังคงอยู่ของพระเสงี่ยมวิสาโท คือคุณงามความดีที่ท่านได้ประกอบไว้ จะยังคงอยู่ในความทรงจำของทุกท่านตราบนานเท่านาน พฤษภกาสรอีกกุญชรอันปลดปลง โททนเสน่งคงสำคัญหมายในกายมีนรชาติวางวายมลายสิ้นทั้งอินทรีย์สถิตทั่วแต่ชั่วดีประดับไว้ในโลกา ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมอันใด ที่พระเสงี่ยมและท่านอาจจะเคยล่วงเกินแก่กันก็ขอได้โปรดอโหสิกรรมต่อกันเพื่อเป็นการไว้อาลัยแด่พระเสงี่ยมวิสาโท ผู้วายชนผู้มรณภาพขอเรียนเชิญทุกท่านได้โปรดสงบนิ่งด้วยการสงบสำรวมส่งดวงวิญญาณพระเสงี่ยมวิสาโท ไปสู่สัมปรายภพขอเรียนเชิญครับ ฝาโลง97
ฝาโลง97นะครับประกาศแล้วครับ
ฝาโลง
FC ผม
97ผู้ใดอยู่ใกล้ลอตเตอรี่เสี่ยงโชคเอา หลังจากวางดอกไม้จันทร์เสร็จจะออกซ้ายขวาก็แล้วแต่สะดวกแต่อย่าย้อนเส้นทางนะครับ ถ้าย้อนเส้นทางก็จะลำบากนิดนึง วันนี้มีทั้งคณะสงฆ์ จากฝ่ายมหานิกายแล้วก็จากฝ่ายธรรมยุตสองคณะนะครับได้มาร่วมในพิธีฌาปนกิจ พระเสงี่ยม วิสาโทในวันนี้ด้วย
แคปหน้าจอครับ FC ครับผม โอ้ยไปแล้ว อ่อนไหลไปเลย
ท่านที่อยู่ใกล้
เอา FC ครับผมกลับมาดูที่ผู้เฒ่า
นะครับคงไม่เร่งรีบเท่าไหร่
พ่อไสวนะครับผู้เฒ่าไปแล้วครับ FC ผมเลขฝาโลง 97 แดงจึงครึ่งครับ
เอาอย่างนี้นะครับ
FC ครับผม
เวลาวางเนี่ยเราเข้าด้านเดียวกันผู้ชายผู้หญิงออกซ้ายผู้ชายออกขวา
นี่ครับเนาะ
หันหน้าเข้าเชิงตะกอนวางเสร็จหญิงออกซ้ายมือตัวเองนะครับชายออกขวามือเพราะว่าด้านขวาเนี่ยจะมีคณะสงฆ์
เม็ดเดียวครับ FC ผม แคปหน้าจอไว้เลยครับ FC ครับผม เห็นกันจะๆนะครับนะเลขฝาโลงครับ FC ครับผม
นั่งอยู่ แยกชายหญิงจะเป็นการเหมาะสม ตอนนี้เรียนเชิญนะครับได้วางดอกไม้จันทร์ต่อจากคณะสงฆ์เลยครับเรียนเชิญครับ
ครับ ตามที่เคยเล่าให้ฟังครับ FC ครับว่า เป็นเลขฝาโลงที่ได้มา97แต่ทะเบียนรถก็97เช่นกันครับ FC ครับผม
ปู่ให้ไว้ก็997
997
ขอกราบนิมนต์คณะสงฆ์สวดหน้าไฟครับ
นะ ครับ ก่อนที่จะมรณภาพ3วันครับปู่ให้ก่อนแล้วนะครับซึ่งไม่รู้ว่าจะเป็นฝาโลงของตัวเองจะมาตรงกับตัวนี้ แล้วก็ทะเบียนรถ97เช่นกันครับ FC ผม เมื่อนี้เห็นกันจ้าๆครับ FC ครับผมนะครับนะ ครับผม ครับ โชคหมานร่ำรวยเป็นเศรษฐีครับผม ครับ
บริเวณเชิงตะกอนหรือว่ากองฟ้อน
สำหรับ น้อมส่งปู่ เม็ดเดียวขึ้นสู่สวงสวรรค์ครับ FC ครับผม
นี่แล้ว ไม้
ตัวเลขที่ได้มานะครับเนาะ
ดอกไม้จันทน์ไม้จิกต่างๆก็สิได้นำเป็นเชื้อเพลิงนะครับ ซึ่ง
แคปหน้าจอไว้นะครับเด้อ FC ครับผม
ในช่วงที่เผา
ตัวเลขแนวทางที่
ท่านที่จะเดินทางกลับก็ขอให้กลับโดยสวัสดิภาพ
ปู่ เม็ดเดียวนะ ก่อนที่จะจากไปครับ
นะครับท่านที่จะ
FC ให้เอาไว้คือ
อยู่
997 เลขฝาโลง
ดูขั้นตอนดูวิธีการ
97 เลขท้ายรถที่ บรรทุกมา 97 เช่นกันเกิดปี 2502 ครับอายุ 66 ปีย่าง 67 ครับ
เพื่อปลงมรณาสติ ว่าเผากลางแจ้งนี่เป็นแบบใด
FC ครับผม
นะครับ
เอาโชคมาร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีครับผม
สมัยก่อน เราจะคุ้นเคย